สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 21 หรือเปล่าพี่น้องจ้า ถ้าจำบ่ผิด ฮู้แต่ว่ามื้อนี้วันเสาร์ บ่ 21 ก็ 22 สองมื้อนี่ล่ะ หลังจากฝนตกแล้ว มาชมสวนจักวางจักคราวพี่น้อง พามาอัปเดตแปลงถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างอีกคือเก่า ภาพอาจสิบ่ชัดเพราะว่าตอนนี้ยังครึ้มอยู่ แสงแดดบ่ทันได้ออกเพราะว่าฝนเพิ่งหยุด อีหล่าก็เลยเป็นห่วงต้นถั่ว ฟ้าวลงมาทันทีทันใดพี่น้องจ๋า แนมไปด้านหลัง แนมไปนะคะ แนมไป ป๊าด เป็นตาสะออนบ่ หมุนให้เบิ่ง 360 องศานะคะ แถวนี้จะเป็นแปลงถั่วทั้งเบิดเลยพี่น้องจ๋า มีอยู่นำกันห้าแถว แต่ละแถวปลูกห่างกันประมาณ 10 กว่ามื้อนะคะ ตรงที่อีหล่ายืนอยู่นี่ปลูกไปเมื่อวันที่ 4 นะคะ 4 พฤษภาคม 2567 ผ่านไปแล้วประมาณเดือนกว่าๆนะ 40 เกือบ 50 มื้อพี่น้องจ๋า แต่ว่าถั่วพุ่มได้กินแล้ว เป็นหน่วยแล้วเรียบร้อย มา เดี๋ยวอีหล่ากลับกล้องให้เบิ่งเด้อ นี่เด้พี่น้องจ๋า ลักษณะหน่วยของถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้าง ต้นเป็นแบบนี้ หน่วยเป็นแบบนี้เด้อจ้าเด้อ ถั่วพุ่มฝักยาว ฟังดีๆเด้อพี่น้องจ๋า ถั่วพุ่มฝักยาว นี่ลักษณะหน่วยของเพิ่นนี่ เป็นพันธุ์สีขาวนวลนะคะ ไม่เขียวมรกตเด้อ ก็บ่แม่นว่าขาวจูนพูนขาวโอโมนะคะ ตามที่พี่น้องเห็นเลย พุ้นนะ เบิ่ง พี่น้องเบิ่ง เป็นตาสะออนบ่ เพิ่นถืกฝนเมื่อคืนนี่ ตกต่อเนื่องมานี่สองมื้อแล้วพี่น้องจ๋า มื้อวานก็แฮง มื้อนี้ก็แฮง แต่ว่าหยุดไปแล้ว แต่ว่ามื้อนี้คาดว่าสิเบิดมื้ออยู่ดอก อาจจะบ่แฮง แต่ก็จะเบิดมื้อ รินก็ยุก็ย่วยมา หลายๆคนเพิ่นก็บ่ทันได้เชื่อใจว่ามันเป็นหน่วยแบบนี้อีหลีบ่ พันธุ์แบบนี้อีหลีบ่ พี่น้องจ๋า มีหนอนพร้อม ให้กดใจกดติดตามไว้เด้อพี่น้องจ๋า อีหล่าอัปเดตให้เบิ่งตั้งแต่วิธีการปลูกจนฮอดวิธีการเก็บกิน จนฮอดมื้อเก็บกินพี่น้อง หลายๆคนเพิ่นว่าอยากได้เมล็ดพันธุ์ อยากสั่งเมล็ดพันธุ์ สั่งหม่องอื่นได้บ่ คลิปเดียวกัน อันเดียวกันพี่น้องจ๋า อีหล่าอยากจะเตือนพี่น้องว่า ตอนนี้คลิปอีหล่าถูกดูดไปแบบหลายช่องหลายหม่องเลย เพราะฉะนั้นให้ใช้วิจารณญาณในการรับซื้อเด้อพี่น้อง แล้วก็รับชม <laughs> อันนี้คือช่องจาก